สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม sityo channel ชวนเว้าชวนคุยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในโกสุมนะครับพี่น้องอยู่ในห้างห้างหนึ่งละ ห้างที่ว่าห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในโกสุมแล้วครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ผมมาหยังที่ ก็คือว่า มาซื้อไข่นำนะพี่น้องแล้วก็มาเช็คราคานะครับ เช็คราคาว่า เดี๋ยวนี้ไข่ไก่มันราคาแพงหรือว่าราคาถูกนะครับพี่น้องนะครับ อ้าวจากที่ผมสอบถามพนักงานมานะครับพี่น้องเราเสียมาเริ่มต้นที่ ไข่ไส้ S นะพี่น้องครับผม ไส้ S มี30ฟองนะครับแต่ละแผงมี30ฟองนะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 5 30นะครับพี่น้อง มาดูไส้แรกเลยครับ ไส้แรกคือไส้ S นะครับพี่น้อง ไส้ S ไส้ S นี่ราคาที่อยู่ที่ แผงละ86บาทนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ไส้ M นะครับพี่น้องอันนี้คือไส้ M นะครับ ไส้ M สีแผงสีราคาอยู่ที่แผงละ91บาทนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ไส้ S อย่างที่บอกไปแล้วนะครับพี่น้องแผงละ86บาทนะครับ หนึ่งแผงมี30ฟองนะครับพี่น้องแล้วก็ โอเคครับ มี อันนี้เป็นไส้สุดท้ายครับพี่น้อง ก็คือไส้ L นะครับ ไส้ L นี่ครับอันนี้คือไส้ L นะครับราคาที่อยู่ที่ แผงละ100บาทนะครับพี่น้อง นะครับ แผง อ่ะโอเคครับ ขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ